เลิกได้แล้วเขาก็ว่า ว่า ยังทำได้อยู่เขาบ่เลิก เอ็ดคนเดียว นวดคนเดียว ม้วนหัวคนเดียว ข้าวโค้งเป็นข้าวเหนียว แป้ง ข้าวโรตีเป็นข้าวเจ้านะ รสชาติแซ่บ เราไปซื้อกินที่อื่นบ่แซ่บนะ ยายชื่ออ่อนศรี นามสกุลกากะทิง ขายข้าวโค้ง แล้วก็ขายข้าวโถเถ แม่นบ่ <laughs>
แล้วยายขายข้าวโถเถมากี่ปีแล้ว
บุ้ย 50 กว่าปีแล้วมั้ง ลูกชายฉันจะได้ 50แล้วจะบ่ ลูกชาย 50แล้วเด้ อาชีพหลักเลย กับข้าวโค้ง บ่เอ็ดข้าวโถเถก็เอ็ดข้าวโค้ง สองอย่างนี้เอ็ดรวมกันเลย มาคู่กันนะก็เอ็ดรอ ผู้หนึ่งมาถามกินข้าวโถเถ ผู้หนึ่งมาถามกินข้าวโค้งเนี่ย แต่ก่อนนี่ข้าวโค้งนี่ส่วนมากนี่ขายดี ทีนี้เขาบอกกินแล้วเขากินแต่ข้าวโถเถบัดเนี่ย
ข้าวโถเถนี่เพิ่นเฮ็ดในเรื่องโอกาสหรือว่า
บอกโอกาสแรกไอ้เอ็ดขายก็โอกาสกินเนี่ยขนาดนั้นแล้ว
ยายได้สูตรข้าวโถเถข้าวโค้งนี่มาจากเลยนะ
ก็จากแม่นะ แม่ก็ทำกินนะ ยายก็ทำขาย อันนั้นก็ทำกิน เพิ่นบ่เอาขายบ่หางหั่นน่ะ
ชิมหน่อยว่าอร่อยยัง
เค็มพอดี มัน
ข้าวโถเถเพิ่นเฮ็ดเหงื่อได้ละ
แป้งข้าวเจ้าที่เอ็ดแป้งข้าวโถเถเนี่ย แช่เป็นชั่วโมง แล้วก็เอามาโม่ โม่ก็เอาน้ำล้างโม่แล้วก็ค่อยเอาตักข้าวใส่ บ่ล้างมันก็บ่สะอาดหรอก ล้างก่อนแล้วจังมาโม่ เอาแป้งซื้อแล้วก็โม่ หมุนแล้วก็มันก็บดของมันเอง มันบดของมัน แล้วก็มาเป็นแป้งเนี่ย เป็นแป้งแล้วก็เอามาซื้อถุงหันโดนไว้ อันนั้นเต็งไว้ มันจังอัน แห้งไว้ ทำแห้งแล้วก็เอามาปั้นเป็นลูก แล้วก็เอามานึ่ง พอนึ่งยาพอดีพอดีแล้ว เอามานวด นวดแล้วก็เอาเครื่องเซอ เครื่องมะพร้าว ใส่แป้งมันน้อยนึง แป้งข้าวเจ้าน้อยนึง
ยายใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมัน
ใส่ให้มันกรอบ แล้วก็ให้มันฟู แป้งอันข้าวเจ้านี่กรอบ แค่นั้นแหละ ข้าวโถเถนี่เอาติดกันแล้วมาปั้น ปั้นเป็นลูกอย่างนี้ แล้วก็เอาหนีบ แต่ก่อนเอามือบี้เอา เดี๋ยวนี้มันนั่นแล้วมันทำบ่ทันแล้ว สือแป้งสือไม้หนีบเอา
ข้าวโถเถนี่มันเป็นอย่างไรแต่มันมีแบบเบอร์ได้ละ
แบบย่างแด่แบบทอดแด่ ไอจีนี่มันถ้านานแล้วมันแข็ง อันทอดนี่มันบ่แข็ง มีแต่กรอบแต่ยา
ข้าวโถเถนี่เปิ้นกินแอมกับหังเลยละ
คนก็เอาแอมเราบางคนก็ไปกินเปล่าๆบ่ซื้อน้ำบ่น้ำจิ้มเพราะว่าบ่มักน้ำจิ้มมา
แล้วน้ำจิ้มของยายนี่คือน้ำจิ้มหังเหรอ
น้ำข้าวปุ้นนะ แป้งขนมจีนก็ถ้าเอามาปั้นเอ็ดจี มาทอดมันก็เป็นข้าวโถเถนะ ข้าวโค้งนี่ จ้า ข้าวโค้ง ซื้อแป้งข้าวเหนียวมา แล้วก็มาตำมัน ตำแล้วก็เอาข้าวใส่กับน้ำตาลกับเกลือ แล้วก็เอาแป้งซื้อแป้งข้าวเหนียวบ่แม่นแป้งข้าวเจ้า คั้นปั้นเดียวกัน ปั้นกลมเป็นกลมๆล้ออย่างนี้แล้วมันเป็นวงก็โค้งมาหากันเพราะจังว่าเขาโค้งเนี่ย
รสชาติข้าวโค้งมันเป็นยังไงล่ะ
มันหวานหรอ หวานก็มันนะ ซื้อน้ำมะพร้าวเนาะมันก็มันแล้วรู้บ่ ถ้าบ่ซื้อบ่มัน
ยายแล้วข้าวโถเถกับข้าวโค้งมันต่างกันยังไงอะ
ก็ต่างหรอกข้าวโค้งอะ เป็นข้าวเหนียว ไอ้แป้ง ข้าวโถเถเป็นข้าวเจ้านะ เอ็ดคนเดียวนวดคนเดียว ม้วนหัวคนเดียว เอ็ดอะบ่ต้องเพิ่มมาเอ็ดซอย เพิ่มมาเอ็ดมันก็บ่คือเฮาเอ็ด อะไรเนาะ
ตาซอยเอ็ดทางใด
ซอยนวด ซอยตำแป้งแด โม่แป้งแม่นเพิ่น
มีคนบอกให้ยายเลิกทำ
มี เลิกได้แล้วเขาก็ว่า ทำขนมมันบ่เป็นหยัง ถ้าบ่ทำนี่มันเป็นออดๆแอดๆบ่ได้ออกกำลัง
อื่นที่เขาได้ซิมข้าวโถเถยายเนี่ยแล้วเขาว่าอย่างไรว่ารสชาติมันเป็น
รสชาติแซ่บเขาว่าแซ่บ เราไปซื้อกินที่อื่นบ่แซ่บเงี้ยเขามาว่าให้ฟังอะ แล้วเขาก็บ่ได้กินของเพิ่นเว้าฟังว่า อู้ อยากกินอันแซ่บเนาะนี่บ่แซ่บอะ ว่าพี่เหลืออยากกินอันแซ่บไปกินข้างนอกก็ไปอย่างงี้เนาะ <laughs> ไปกินหาสูงก็ไป ถ้าหมาก็มากินข้าวโค้งนี่บ่มีกะเหลือเขาบ่เอ็ดเนาะเอ็ดแต่ยายผู้เดียวว่าอยู่นี่บ้านยายอยู่หาดสูง ขายอยู่นี่แหละ บ้านนี่นี่แหละ